โอ้ยสว่ยโอ้ยสว
นี ชุดสวยนะคะ
ย
สวยไหมคะแม่มาร์ค
สวยเด้อ
เลิศ
อืม ใส่วันนี้เลยไหมคะ
เลิศทำไมไง
ใส่ได้บ่น้อ
ใส่ได้
โอ
อาจจะหลวมนิด้นึงแล้วนี่
ลองบ่
อาจจะมีความหลวมเล็กๆ ลองใส่ดู
อืมแก้มเซาแดงไป อืม
แพ้หนักมากป้าจ๋าลองรูปดูสิ
โอ้
ครูค่ะ
โอ้โอ้
อันนี้คือหน้าคนแก่
ขอเลข ขอเลข
เอาแป้งมาลูบเลยค่ะ
ขอเลข ขอหวย
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถูกไหม
<laughs>
โอ้ย เลขเขาออกไปแล้ว
เอาใหม่เหรอ งวดต่อไปบ่
งวดต่อไป
<laughs> อันนี้เอาเอาลองให้แม่มาร์คดู
เลขแม่ไม่ได้เลขออกอย่าง
แปดห้า
แปดห้า
กับห้าเจ็ดไม่เก่าหนึ่งอย่าเป็นแม่ซื้อมือเศร้านี่แม่ไปมันลอตเตอรี่แล้ว มันไม่มีแต่หกร้อยห้าสิบลอตเตอรี่แม่ก็เลยดีใจ
เอาพอดีอยู่เด้อ
โชคดี เพราะแบบเสีย
ฮะ พอดีบ่
พอดี
อ
อาจจะมีหลวมตีรงนมเล็กๆ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าโอเค
เย็บค่อยเย็บเขาเอา
เย็บเขาได้
อุ๊ย เลิศก็งามแล้วเนาะ
ข้างหลังมันคืออะไรมันคือโบไปอยู่ตรงไหน
อุ๊ย ไม่รู้เหมือนกันแม่มาร์คก็ทำให้ใหม่ แต่ว่าเขาว่าฉันว่าทำอันโบบ่เป๊ะปานใดมั้งว่าโบโบคางแบบนี้บ่
โบไม่ไปตกโบตกโบตกข้างหนึ่งอาจจะเป็นมันนี่อย่างสินะ
อ๋อ อือฮะ
เวลาใส่กระติกเข็มขัดแตกเลย
อือฮะ
เป็นโบปิดหลังเล็กๆอุ้ยสวยนึกว่ามิสแกรนด์เอ้า
อือๆๆ สวยไหม มิสแกรนด์อ๊ะอาย
มาไกลไปไหม
มีแกนบ้านคอยดาวเชียง
<laughs>
โอ้มันมาไกลไปนะนี่
อีหล่ามาฮอดงานจักโมง
หม้อตักแต่เที่ยงเที่ยง
อืม
ใช่แล้ว
มื้อนี้ป้าหัวก็มาฮอด
อ๋อมันอยู่อย่างนี้ไม่รู้ออก
เพิ่งมาถึง
อ๋อลืมไปป้าไม่ได้นั่ง
แล้ว มันเป็นไหลตกแตกเล็ก
ตอนนี้ไม่ได้นั่งรถตู้กับอ๊ะอาย
มันจะหลวมตรงนมเดี๋ยวแม่เย็บตรงนมเขาให้
เออ เย็บตรงนมเขาจักหน่อย
อารูดออกอารูดออก
ขอบคุณขอบคุณป้ายุ้ยค่ะ
ป้ายุ้ยนะคะ สวยมากเลย
สวยมากเลยค่ะ